ฉันควรจะดีใจที่ได้ฟัง หรือเปล่า เมื่อมีคนเล่าเรื่องเขา กับเธอ ก็รู้ว่าความจริงควรจะยินดี แต่บางทีมันก็เผลอ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น หากไม่ต้องเจอคงไม่เจ็บเท่าไหร่ ห่างกันให้ไกลคงยิ่งดีกับฉัน ไม่อยากเจอเลยแต่ก็ไม่รู้ทำไมวันนี้เราถึงต้องบังเอิญเจอกัน ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มที่หัวใจเจ็บเหลือเกิน รู้ดีว่าเธอนั้นเหมาะกับเขา มากๆก็เห็นเธอมีความสุขขนาดนั้น ฉันไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร นอกจากความคิดของฉัน เท่านั้น เท่านั้น หากไม่ต้องเจอคงไม่เจ็บเท่าไหร่ ห่างกันให้ไกลคงยิ่งดีกับฉัน ไม่อยากเจอเลยแต่ก็ไม่รู้ทำไมวันนี้เราถึงต้องบังเอิญเจอกัน ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มทั้งที่ใจ ไม่ใช่ เลย ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มทั้งที่ใจ เจ็บเหลือเกิน
โอ้เพราะมากๆเลยอะฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะคะ ยิ่งเป็นช่วงฝนตกแบบนี้ฟังเพลงแบบนี้ฝืนยิ้มซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องนันสุนันทา
ใจเย็นนะชลี่
เศร้านึกถึงอดีตของตัวเอง
โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะใจเย็นหนูทำงานก่อนนะ
โอเคค่ะ
นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องนันกันนะคะดูซิทำไมมันเป็นที่มาของเพลงที่เศร้าแบบนี้
ค่ะ คือเขาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงอะพี่ดอยใช่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันนี้นันกับชนจะต้องเอาเรื่องที่เราเคยเก็บไว้เป็นความลับเนี่ยออกมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้
จริงเหรอ อ่ะงั้นทีมงานเอาเก้าอี้ไปตั้งแล้วก็คุยกันสองคนเลยละกันนะคะสวัสดีค่ะ
รอ สวัสดีค่ะ
จริงไหมคะที่ชลลี่พูดเรื่องเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ จริงค่ะ
โอ๊ย
จริงเหรอ
มันก็เกิดขึ้นมานานแล้วใช่
ไหนเล่าสิ
ตอนนั้นนันยังแบบ7 ขวบพี่เชอรี่ประมาณ 15
เดี๋ยวคือพี่กำลังจะเชื่อแล้วนะ
7 ขวบพี่ก็พรากผู้เยาว์พอดีสิคะ
พูดเล่นพูดเล่น
เอาจริงๆเอาจริงๆ
เอาพูดเล่นพูดเล่น
เล่าที่มาของซิงเกิลนี้ให้เราฟังนิดนึง
ก็ จริง ๆที่มาของฝืนยิ้มนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงในชีวิตนั้นแล้วแหละ
อืม
มันก็เป็นช่วงที่แบบวัยรุ่นแล้วก็อกหักอะไรเงี้ย
อืม
วันหนึ่งที่เราบังเอิญที่ต้องเจอแฟนเก่า เฮ้ย บางทีมันอาจจะไม่สามารถที่จะแบบโวยวายร้องไห้หรือว่าทำอะไรที่เราอยากจะทำได้
อือ
สิ่งที่เราทำได้ก็อาจจะแค่ฝืนยิ้มให้กับเขาประมาณนี้ค่ะ
อ่ะสมมติเราเจอหน้ากันเป็นแฟนเก่านะสมมติเป็นแฟนเก่า
สมมติเจอหน้ากัน เจอหน้ากัน
โอ๊ยตายละ
น้องก็เดินมาเลย
ตายละ อ๋อแล้วยังไงคะ
โอ๊ย นั่น
พี่ชลลี่คะ มีขี้ตาอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
แล้ว
ไม่
ได้
ไม่หรอกฉันว่า
ได้
ไม่ได้
ชลลี่เป็นไรหน้าแดงอ่ะ
เขิน
เอาตายละนั่นตกคุณก็กลับไปนั่งที่ก่อนนะคะ
นั่นนั่งดีกว่าพี่เขินมากตัวพี่ร้อนไปหมดแล้ว คือเราก็ยิ้มใช่ไหมมันเป็นการ
ใช่
แต่มันฝืนๆ
ฝืน
ใช่มันต้องเก็บความรู้สึกไว้ข้างในค่อนข้างเยอะอะ
เนาะมันแบบ แต่เมื่อกี้พี่รู้สึกได้นะรู้สึกจากนั้นนะคือชลลี่ยังไม่พูดถึงนะเพราะนางคงมีความสุขมากแหละ <laughs> นะทีนี้คือยังไงพอไปถึงสหภาพดนตรีเขาเรียกนันไปคุยว่าไหนน้องเล่าชีวิตความรักมาเลยงี้เหรอหรือว่าไงคะ
ค่ะ เออ ก็คือได้พี่ปอยพัทเทรนมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ ซึ่งพี่ปอยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่า เอออุตส่าห์มีคนที่แบบมีฝีมือทางแบบนี้ เพลงสไตล์แบบนี้เลยเศร้ามากๆอะไรเนี้ยนั่นก็รู้สึกว่าอยากลองดูเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่แบบปกติก็จะร้องเพลงแบบ
อ๋อ
แบบป๊อปป๊อปใสๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างเพลงนี้ก็ทำให้มันเศร้าลงมากขึ้น
อ่าใช่อืม ค่ะ
นี่
ก็
อืม
ไม่ใช่เศร้าลงนะคะน้อง
เศร้าเศร้า
เศร้ามากเลย
เศร้า
เศร้าหนักมากเลยดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
อืมน้ำตา
เออ
ประมาณนั้นก็คุยกัน
จีไหลเลยทีเดียว
ค่ะก็คุยกับโปรดิวเซอร์ก็เล่าเรื่องที่เรารู้สึกไปแล้วเขาก็
เออ
อืม
เอาไปแต่งเพลงมาซึ่งแบบส่วนตัวนั้นรู้สึกภูมิใจมากที่ได้พี่บอยตรัยมาแต่งเพลงนี้ให้ใช่
อ
อืมืใช่แล้วก็ถ่ายทอดมาได้ดีด้วยอ่ะอย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเป็นเพลงป๊อปใสๆแล้วเพลงแนวเนี้ยเนี่ยที่เราฟังเศร้าๆช้าๆเนี่ยมันคือแนวอะไรอะคะ
ม อืม
คือจริงๆมันก็ยังบนพื้นฐานของความเป็นป๊อปนะคะแต่ว่าจะมีกลิ่นของ soul เข้ามาหน่อยๆฉะนั้นวิธีการร้องก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
เราจะร้องให้มันต้องมีเหมือนกับ dynamic มากขึ้นคือจะร้องเรียบๆเนี่ยอยู่กับเพลงนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
ก็เลยคือนั่นอาจจะไม่ใช่คนที่มีเทคนิคเท่าไหร่แต่นั้นรู้สึกว่าถ้าเราอินกับมันมีความเชื่อมีความรู้สึกกับเนื้อเพลงทุกทุกตัวโน้ตทุกๆจริงๆเนี่ยคือ มันได้อะมันได้ด้วย dynamic จากความรู้สึกของเราจริง
ค่ะ
MV บ้าง
ๆค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าได้ข่าวว่าเล่นเล่นคนเดียวเลยเหรอฮะ
เล่นคนเดียวค่ะไม่มีงบแล้วค่ะนี่ก็เลย
ว่ายมาเอาจริงๆสิมันยังไงทำไมถึงต้องเป็นเราคนเดียว
นั่นบอกกับพี่ปอยเองด้วยว่าส่วนตัวนั้นอยากเล่นเองนะคะตอนแรกก็คือเหมือนจะเป็นแบบร้องซิงอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่านั้นรู้สึกว่าไหนๆมันก็เป็นเรื่องของเราแล้ว
ค่ะ
เราเคยเป็นแบบนี้แล้วเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะแสดงมันออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นแบบซีนอารมณ์ค่อนข้างมากเลยนะเราต้องแบบบิ้วตัวเองไหมหรือว่าเราแค่นึกถึงเรื่องเก่าๆหรือว่าเราทำยังไงถึงแบบได้ร้องไห้ประดั่งสายฝนที่ไหลรินออกมา
นั่นแค่คิดว่าตอนที่นันเคยเป็นแบบนั้นนันเป็นยังไงแล้วมันก็ออกมาเลยเป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยว คือตอนที่เล่นนี่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะนานแล้ว
ดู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  ดูสิคะ
มันยังสดอยู่เนาะ
ดูลักษณะการฟูมไฟล์แบบอุ๊ยน้องมันเรียกขึ้นมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เก็บกดไงเก็บกดต้องแบบได้เป็นที่ระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คืออยากทำให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกของเขาฝืนยิ้มจริงๆว่าแบบจริงๆแล้วสิ่งที่แบบเรายิ้มออกมาแสดงออกมามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้
อ๋อเหรอ และถ้าณวันนี้เราเจอผู้หญิงคนนั้นอีกอะคะ
ก็เป็นเพื่อนกันละค่ะ
ไม่ต้องฝืนแล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ
ยังจะกัดฟันไม่หยุดเลย <laughs> นอกจากฝืนยิ้มมาฝืนพูดด้วยนะคะ
เอ้ ย <laughs> อ่ะอ่ะ ถูกต้อง
อ่ะแล้วบรรยากาศในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเนี่ยคืออย่างที่เรารู้เรามันเป็นซีนอารมณ์ใช่ไหมแล้วในการที่เราแบบโหเห็นแบบเข้าของอะไรแบบแต่ละ
อืม
acting เนี่ยคือเรา ต้องมีคนมา acting coach เราไหมหรือว่าเขาให้เราปล่อยฟรีเลย
ก็จะมีบางซีนที่เป็นซีนบังคับอย่างแบบว่า ต้องเห็นจี้อะไรแบบนี้ค่ะนิดหน่อยแต่ว่า
อ๋อ
ก็คือนอกนั้นก็คือฟรีสไตล์เลยพี่เขาอยากให้เราดูแบบธรรมชาติที่สุดแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำเลย
อ๋อ โหยดีมาก ทำอะไรทำนี้
ขอแค่ใช่ทำอะไรทำขอแค่อย่าทำข้าวของตกแตกก็พออะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอ อ๋อตรงนั้นไม่มีอะไรตกแตกเลยเหรอะฮะ
ไม่มีค่ะนี่โอ้โหแบบว่าฉากที่ ดึงดอกไม้จากในแจกันนะคะ
เขาไม่แตก
เป็นซีนที่ยากที่สุดเพราะต้องดึงไงไม่ให้ตก ดึงขึ้นมาแล้วก็ต้องไม่ให้ตกค่ะ
ยากจังเลย
<laughs> ต้องคิดไปด้วยว่าไม่ให้ตก
โอ้มันเลิศอ่ะ
เก่งเก่งแต่น้องเขามีพื้นฐานการแสดง
ใช่
อ
อะเนาะ
ขอบคุ
ืมอ่ะ
อืมค่ะ
ณค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างผลตอบรับของ MV
ค่ะก็ดีค่ะตอนนี้ก็ประมาณ 200,000 กว่าวิวแล้วแล้วก็
200,000 กว่าวิว
คือส่วนตัวดีใจกับหลายคนที่มีคอมเมนต์กลับมาว่าฟังเพลงนี้หรือว่าดู MV นี้แล้วก็
อืม
ร้องไห้ตามไปด้วยรู้สึกว่า คือเท่านี้เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วล่ะมุมหนึ่งเนี่ยค่ะ
อืมสำหรับเพลง
อืม
ใช่
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนาะ 200,000นี้ตั้งปล่อยออกมาตั้งแต่วันไหนคะ
เนาะ
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ไหมคะไม่ 2-3 อาทิตย์ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ย2 อาทิตย์เองอะ
สูงมาก
อาทิตย์ละเป็นแสน
นะอ่ะเดี๋ยวตามดูเดี๋ยวต้องมีขึ้นมาอีก
อืม ค่ะแต่เห็นบทบาทการแสดงในมิวสิกวิดีโอแล้วก็มาถามบ้างแล้วกันว่านอกเหนือจากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี่ยยังมีผลงานอื่นๆให้เราติดตามอีกใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อยากจริงๆ <laughs> เป็นนักร้องนะคะ
เป็นนัก
ค่ะ
จริงๆเป็นนักร้องแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานแสดงมากกว่าที่รับมอบหมายอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้
ร้องค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะกับเรื่องเวลาในขวดแก้วนะคะทางช่อง True for You เล่นกับพี่เต๋า F8 นี่แหละ แล้วก็น้องๆ
อืม
F ด้วยบางคนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้จัด
ค่ะ
VJ ที่ช่อง True Music รายการ Talk to Teen ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วบทบาทในละครเรื่องนี้เราต้องแบบว่าเบี่ยงวิกวีนอะไรไหม
โอ้
เวลาในขวดแก้วเป็นละครรีเมคนะคะเป็นละครเก่าที่บทประพันธ์ดีมากๆแล้วก็ เป็นเรื่องราวของเพื่อนกลุ่มเพื่อนที่รักกันตอนเด็กๆแล้วก็เป็นช่วงยุคประมาณ25
อือฮึ
16 17อะไรเงี้ยค่ะที่มีสงครามที่มีแบบ
ค่ะ
เกี่ยวกับประชาธิปไตยอะไรเงี้ยเราในเรื่องรับบทเป็นป้อมก็จะนั่นก็จะเป็นคนที่แบบรักความยุติธรรมมากแอบชอบผู้ชายด้วย
ค่ะ อืม
ต้องมีความแบบกึ่งๆระหว่างแบบผู้หญิงก็ไม่ใช่ทอมก็ไม่เชิง
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆเราชอบพระเอกแหละ
อ๋อเหรอ
ในเรื่องก็อาจจะมีโศกนาฏกรรมบางอย่างที่เกิดกับป้อมก็ลองไปดูค่ะ
โอ
โอ้โห้
ตายแล้วอ่ะ
เรามาได้เป็นฉาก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 
ถูกต้อง
ต้องค่ะ
เลยนะอืม
นะอ่ะมาฝากดีกว่าน้องนันฝากผลงานทั้งหมดเลยกับคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะก็ฝากนะคะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะกับเพลงฝืนยิ้มนะคะก็เป็น
ค่ะ
ซิงเกิลที่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็มาจากเรื่องจริงของนั้นด้วยนะคะถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะดาวน์โหลดได้นะคะวันนี้ที่ดอกจัน 492 222 โทรออกกด 36 นะคะหรือว่าจะเป็นทาง iTunes Deezer KKBOX Qikplay ก็ได้เหมือนกันนะคะรวมไปถึง ช่องทางการติดตามนะคะดูนั้นได้ที่ Twitter หรือว่า Instagram นะคะ @theconando ค่ะ
นี่นะคะก็ไปติดตามได้ทุกช่องทางของน้องเลยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยทั้งซิงเกิลใหม่แล้วก็ละครรวมถึงบทบาทของการเป็นดีเจด้วย
พี่ชลลี่อย่าลืมโหลดนะคะ
นี
ได้ค่ะ มาดูขี้ตาพี่บ่อยๆนะคะ
่
<laughs> พี่จะโหลดทุกเพลงเลยค่ะ
เออนะจ๊ะขอบคุณน้องนันมากนะ
อ่า ค่ะ
ขอบคุณนะค
ที่มาเป็นเกียรติในรายการ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
อ่ะมาเดี๋ยวพักกันก่อนคุณผู้ชมคะตอนนี้โชลี่ก็เริ่มทำงานไม่ไหวแล้วนะแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ได้ค่ะ
สักครู่ค่ะ
ไม่อยากจะเลยแต่ก็ไม่รู้ทำไมวันนี้เราถึงต้องบังเอิญเจอกัน ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหน